การศึกษาเพื่อวันนี้และอนาคต เริ่มต้นแล้วที่นี่ โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 บนเนื้อที่ 11 ไร่ ใกล้กับวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร โรงเรียนได้กลายเป็นศูนย์กลางทางปัญญาของชุมชนมาตั้งแต่ปี 2510 จวบจนปัจจุบัน โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตอยู่ภายใต้การบริหารโดยผู้อำนวยการวันนีบุญประเสริฐ ที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาตามวิสัยทัศน์ของสถาบัน ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นพลโลกที่ดี มีคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐานสากล
When you get the paragraph, you will know what the other, what is the other.
เพราะโลกก้าวไกลกว่าที่เราคิด โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต จึงนำเทคโนโลยีมาใช้ในสื่อการเรียนการสอนทุกรายวิชา และนี่ค่ะ คือศูนย์การเรียนการสอนที่พวกเราภาคภูมิใจ
ห้องปฏิบัติการภาษาใช้ซอฟต์แวร์ Tell Me More เพื่อฝึกการออกเสียงในภาษาต่างประเทศให้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุด พร้อมกับบทเรียนที่ดึงดูดใจ จึงทำให้การเรียนภาษาที่นี่สมบูรณ์แบบทั้งทักษะการฟังและการพูด นอกจากนี้ยังมีศูนย์การเรียนภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนและภาษาฝรั่งเศส ที่จัดบรรยากาศและสื่อการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้โดยครูผู้สอนชาวไทยและต่างประเทศ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 สาขา ได้แก่ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา นอกเหนือจากจะมีเครื่องมือประกอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ครบครันแล้ว ยังมีการนำซอฟต์แวร์มาประยุกต์ใช้ร่วมกัน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการเรียน เช่นซอฟต์แวร์ Crocodile ในวิชาเคมี ที่ผู้เรียนสามารถทำการทดลองผสมสารเคมีได้เสมือนจริง โดยไม่เสี่ยงอันตราย หรือกล้องโทรทัศน์ตัวนี้ที่สามารถทำการทดลองได้พร้อมๆกันทั้งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ เปลี่ยนโฉมหน้าการเรียนคณิตศาสตร์ที่น่าเบื่อให้สนุกและเข้าใจง่าย ด้วยโปรแกรม GSP ที่ช่วยทำให้การเรียนการสอนคณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่าย จับต้องได้เป็นรูปธรรม ศูนย์การเรียนคณิตศาสตร์ยังส่งเสริมความเป็นเลิศผ่านกิจกรรม AMAT คณิตคิดเร็ว คณิตศิลป์ เพื่อเพิ่มสมาธิในการเรียนอีกด้วย เยาวชนและสังคมไทยจะปรับตัวอย่างไร เมื่อไทยก้าวเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน ศูนย์การเรียนรู้ AEC จึงเกิดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางทางความรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชนเข้าสืบค้นข้อมูล เพื่อปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ในกลุ่มสังคมศึกษายังได้นำซอฟต์แวร์ Encarta มาประกอบการสอนเพื่อให้โลกทั้งใบถูกย่อไว้อยู่ในห้องเรียน ห้องโสตทัศนศึกษาและสตูดิโอ เชื่อมโยงความรู้ใหม่ๆจากต่างสถาบัน ด้วยสัญญาณสดที่ส่งตรงจากศูนย์การเรียนทางไกลวังไกลกังวล และห้องสตูดิโอที่ผลิตรายการโทรทัศน์สู่ห้องเรียน ยังให้บริการอุปกรณ์สำหรับนักเรียนในการผลิตสารคดี หรือภาพยนตร์สั้นเพื่อประกอบการเรียนการสอนอีกด้วย ศูนย์การเรียนคอมพิวเตอร์ เพราะคอมพิวเตอร์เป็นประตูสู่องค์ความรู้อีกมากมาย และกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของการเรียนและการทำงานในอนาคต โรงเรียนจึงมีเป้าหมายให้นักเรียนทุกคนใช้คอมพิวเตอร์เป็น จึงได้จัดให้มีการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ในทุกระดับชั้น ห้องวิทยาบริการ เพราะความรู้ใหม่ๆ ไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังสือ ห้องวิทยาบริการจึงเกิดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้แต่ละรายวิชา จัดการเรียนการสอนด้วยคอมพิวเตอร์ ส่งเสริมให้ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสืบค้นข้อมูลที่ทันสมัย
ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตของเราไม่ได้มีแต่ศูนย์การเรียนรู้ที่ทันสมัยของแต่ละรายวิชาเท่านั้น แต่เรามีห้องเรียน ICT Genius ที่นักเรียนทุกคนจะสนุกไปกับการเรียนผ่านโปรแกรมและซอฟต์แวร์ที่ครูผู้สอนเป็นผู้ผลิตขึ้นเอง อยากรู้ว่าเขาเรียนกันยังไง ตามเลยครับ
ห้องเรียน ICT Genius คือต้นแบบการจัดการศึกษาแบบพิเศษของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต โดยนักเรียนทุกคนจะได้เรียนทุกวิชาผ่านคอมพิวเตอร์ โดยครูผู้สอนผลิตสื่อการเรียนการสอนเพื่อรองรับ นอกจากนี้ ICT Genius ทั้งหลายจะได้เรียนวิชาแอนิเมชันเพื่อเป็นพื้นฐานในการนำเสนองาน และสามารถประยุกต์ใช้ในการผลิตสื่อการเรียนได้อีกด้วย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแหล่งเรียนรู้ทันสมัยในโรงเรียนเท่านั้น ปัจจุบันโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตมีศูนย์การเรียนรู้กว่า 22 แห่ง ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เรายังคงมุ่งมั่นนำ ICT เข้าพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในทุกรายวิชาต่อไป เพื่อรักษาเอกลักษณ์ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตที่จะก้าวไกลด้วย ICT
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนะครับ ตลอด 6 ปีที่นี่ พวกเราก็ยังได้สนุกกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยนะครับ เพราะปรัชญาของโรงเรียนคือ กิจกรรมสร้างประสบการณ์ ประสบการณ์ก่อให้เกิดความรู้และความจริงครับ และนี่คือกิจกรรมดีๆของพวกเราครับ
เพราะศิลปะสร้างความอ่อนโยนให้จิตใจและช่วยสืบสานวัฒนธรรมให้คงไว้สืบไป เพราะทุกสนามการแข่งขันสอนให้เรารู้จักคำว่าวินัยและน้ำใจนักกีฬา เพราะกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และจิตสาธารณะเป็นหน้าที่ของเหล่าคนดีศรีวชิรธรรม ยิ้มง่ายไหว้งามมีจิตสาธารณะ โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตจะยังคงมุ่งมั่นสู่สถาบันในฝันของครูผู้สอน นักเรียนและชุมชนต่อไป โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยเป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนา บนพื้นฐานความเป็นไทย เพื่อร่วมสร้างให้คนดีศรีวชิรธรรม เป็นพลโลกที่ดีของสังคมไทย ทั้งในวันนี้และอนาคต